สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอิทธิชัยศรีใจวงศ์หรือเรียกสั้นๆว่า A ครับ
ค่ะ ดิฉันปริยชาธรรมรังสีหรือเรียกสั้นๆว่ามิ้นค่ะ
ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่อิ่มนี้เพื่อน้อง Channel by บ้านเหล่าสคูล
บ้านเราสักครู่
โครงการออมสิน 108 ปีอิ่มนี้เพื่อน้อง เป็นโครงการดีๆจากธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนมีอาหารกลางวันอย่างเพียงพอ
โดยได้รับสนับสนุนให้ทางโรงเรียนของเราได้ดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างคะเอ
ครับมิ้นกิจกรรมของเราก็จะมีดังนี้นะครับ 1. กิจกรรมเลี้ยงเป็ดพันไข่ 2. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ 3. กิจกรรมการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ 4. กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่และ 5. กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าครับ และผลผลิตที่ได้นะครับ เราก็จะนำไปทำเป็นอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนรับประทาน ซึ่งนอกจากที่เราจะได้รับประทานอาหารกลางวันที่ปลอดสารพิษแล้ว เรายังได้ฝึกทักษะและสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยครับ
วันนี้นะคะ เราจึงอยากพาเพื่อนๆ ไปชมว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือฐานการเรียนรู้สู่ความพอเพียงของพวกเราค่ะ
ขอเชิญรับชมข้างในได้เลยครับ และนี่นะครับก็คือฐานการเลี้ยงเป็ดพันไข่นะครับ หรือว่าเป็ดพันกากีแคมเบลนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็ดกันเลยนะคะ เฮ้ย เป็ดหาย นี่ไงทุกคนเจอแล้วน้องเป็ดมาว่ายน้ำอยู่นี่เองค่ะ
สำหรับฐานการเรียนรู้เป็ดพันไข่ เราจะมีการแบ่งหน้าที่สมาชิกในการให้อาหารเป็ด เก็บไข่เป็ด บันทึกการออกไข่เป็นประจำทุกวัน และปล่อยเป็ดเล่นน้ำคลายเครียด เพื่อเป็ดจะได้ออกไข่ในปริมาณมากนั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือฐานผักปลอดสารพิษนะคะ
ในการปลูกผักปลอดสารพิษนั้น เราจะปลูกพืชตามฤดูกาล และลดการใช้สารเคมีในการผลิตให้น้อยที่สุด โดยเราจะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน จากฐานการเลี้ยงไส้เดือนมาบำรุงดิน และพืชผลทางการเกษตร มีการแบ่งหน้าที่การรดน้ำ กำจัดวัชพืช และเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันต่อไปค่ะ
และนี่ก็คือแปลงผักบุ้งของพวกเรานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าฐานการปลูกผักปลอดสารพิษของเราปลูกอะไรกันบ้าง และนี่นะครับก็คือแปลงข้าวตัวอย่างนะครับ
เจ๋ส่วนนี้นะคะก็คือแปลง ถั่วฝักยาวค่ะ ส่วนนี่นะคะก็จะเป็นผักกวางตุ้งค่ะ และนี่นะคะก็คือผักเชียงดาค่ะ นี่มันกำลังขยายเลย
และนี่นะครับก็คือฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนของเรานะครับ ก็ได้เลี้ยงไก่พันธุ์ไฮบริดซึ่งไก่พันธุ์ไฮบริดนี้นะครับ ก็เลี้ยงง่ายให้ผลผลิตสูง ไข่ฟองโต ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากในปัจจุบันครับ
โดยในฐานการเรียนรู้จะมีการแบ่งหน้าที่สมาชิกในการให้อาหารไก่ เก็บไข่และบันทึกสถิติการออกไข่เป็นประจำทุกวัน และมีการทำความสะอาดโรงเรือนทุกๆวันศุกร์ค่ะ
และนี่นะครับก็คือฐานการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์นะครับ
เรามีการแบ่งหน้าที่ในการให้อาหารปลา และเปลี่ยนน้ำปลาทุกๆ 5-7 วัน เมื่อปลาโตเต็มวัย เราก็จะจับไปเพื่อประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
และนี่ก็คือฐานเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ โดยเราได้นำขี้เลื่อยจากชุมชนเนี่ยมาทำเป็นก้อนเห็ดแล้วก็ผลิตกันเองค่ะ
พวกเราได้ทำก้อนอาหารเห็ดเอง โดยบรรจุอาหารเพาะเห็ดลงในถุงพลาสติกทนร้อน แล้วนำไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ และหลังจากนั้นใส่เชื้อเห็ดนางฟ้าเข้าไป พักเชื้อประมาณ 25-30 วัน จากนั้นจึงนำไปเปิดดอกเห็ดในโรงเรือนเพาะเห็ด และเห็ดจะเริ่มออกดอกประมาณ 5-7 วัน เราจึงสามารถเก็บได้
เฮ้ยเอดูนั่นสิผักโตกำลังสวยเลย
ผลิตผลทางการเกษตรของเรานะครับ นอกจากที่เราจะนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันแล้ว เรายังนำไปมอบให้กับชุมชนอีกด้วยครับ เช่นนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง และนำไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 อีกด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจิตอาสาให้กับพี่ๆน้องๆภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือผลงานและกิจกรรมที่พวกเราภาคภูมิใจ ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ได้สนับสนุนโครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ที่ทำให้พวกเรามีกิจกรรมดีๆ และยังเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอีกด้วยค่ะ
และสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย